เราก็จะมาแปรงฟันอันนี้คือแปรงสีฟันใหม่นะของดาลี่ที่ฉันลองทดลองใช้ไหมไม่ใช่คือมันเขียนในกล่องว่าเหมือนทำให้ฟันขาวอะค่ะอืมทำให้ฟันขาวนะไม่เก่งภาษาอังกฤษฉันไม่อ่านได้ปะเพื่อที่ว่าแบบพอเวลาเด็กพาณิชย์แบบว่าเหมือนฉันอย่างเงี้ยดูใช่ปะจะได้รู้ว่าไม่เก่งอะ <laughs> จะได้ไม่ต้องเชื่อทั้งหมดเข้าใจปะเพราะว่าความพอใจในพาณิชย์ฉันไม่ค่อยมีอ่ะมีมีมากกว่าคนปกติด้วยเพราะว่าฉันจะเป็นคนเป็นแบบเป็นประธานโครงการด้วยไงอืมทางร่างคอนข้อดีคือเหมือนกับว่าอืมก็ว่าได้อวดอะไรอะแต่คือต้องแองหลังกินข้าวนะไม่ใช่ว่าไม่แองเดี๋ยวเข้าใจปะต้นติดไฟไปเนี่ยเสืออันนี้อะไรหกสิบห้าเจ็ดสิบไม่แน่ใจคงจะปล่อยฉันจะปล่อยให้ผมฉันยาวไงถ้าฉันยังต่ออยู่ผมฉันก็ไม่ยอมคืออ่าฉันบอกที่ทำอันนี้ให้ทำหน้าที่คลินิกให้ถ้าเดินเข้าไปแล้วเห็นอีหมอฮะอีพวกหมอไอ้พวกแพทย์ผิวหนังอะถ้าหน้ามันยังไม่เท่ากูนะมึงเดินออกมาเลยเพราะว่าสะอาดต่อเนื่องไงเวลาเราสะอาดต่อเนื่องก็จะก็จะมันเป็นอาชีพเขาอะโคตรยอดรับสายวงงูงานดูแลหน้าค่อยเอ็มใช่ไหมวิธีพูดมันมีหลายแบบพูดแบบปกป้องตัวเองมันก็พูดได้พูดแบบผู้ใหญ่เข้าข้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็พูดได้ไงพูดแบบหาเรื่องมันก็พูดได้แต่แต่รู้ว่าวิธีพูดแบบหาเรื่องเป็นวิธีที่ฝึกยากที่สุดเลยนะนี่ฝึกมาเกือบสองปีอ่ะกว่าจะพูดแบบนี้ได้เข้าใจปะต้องตัดเพื่อนด้วยอ่ะคิดดูดิแบบคำพูดมันจะเป็นแบบจากข้างในจริงๆเหมือนว่าเวลาเราจดจ่ออยู่กับเทคโนโลยีอ่ะคำพูดก็จะเป็นเกี่ยวกับเท่าที่เราผ่านตามมาเพราะว่าคนที่ฉลาดส่วนมากจะฟังเสียงไงฟังเสียงรับรู้คำพูดได้ดีและและทีนี้ฉันจะบอกให้คัตโตะใช่ปะคัตโตะอ่ะฉันฟังรายการวิทยุเธอเป็นคนที่เหมือนว่าร้องเพลงภาษาฝรั่งอ่ะพูดง่ายๆคือร้องได้เหมือนต้นฉบับเนื้อเนื้อเพลงอ่ะเขาก็แอร์ภาษามาใช่ปะเขาหาภาษามาเขาอิ๋วอ่ะแต่หาแอร์ภาษาฉันไม่ค่อยดีอืมแอร์แอร์พักหลังๆเนี่ยพยายามแปลมากขึ้นอืมเมื่อก่อนบอกว่าคนที่จะเป็นแบบแกต้องอ่านหนังสือใช่ปะแต่คนที่เป็นอย่างฉันต้องฟังตลอดไงเข้าใจปะ